กัด ไม่โดนเอาโดน นี่ กัดกระโดดกัดแบบไอ้นี่เลยครับมันเห็นเป็นไม่ได้มันตับเนี่ย <laughs> เก็บปลาช่อนกันนะครับผม มิดปากไปดีครับ <laughs> เห็นน้ำแบบใสๆเงี้ยครับก็ถ้าเกิดมันมีตัวมันกัดง่ายมากเลยนะครับก็ใช้เป็นเจ้ามันตับเนาะ เนี่ยครับซัดเข้าไปหนึ่ง ไม่กัดอะส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างงี้ครับพอตัวเบ็ดอะองศามันจะเปลี่ยนเลย ก็โอเคเลยฝากไว้ด้วยครับผม มันตับมินิ <laughs> สุดยอดมากครับเช้านี้ก็2ตัวแล้วกัดง่ายมากเลยมันเป็นเหยื่อตัวเล็กนะครับปลามันไม่ค่อยระแวงลองซื้อมาเลือกหาลองใช้ดูครับอีกหนึ่งทางเลือกของการตีปลาช่อนครับผม มันตับมินิสุดยอดมากครับ โดนดิโดนดิ คิดว่าไม่มีปลา กัดมันตับยังไงก็ไม่รอดครับ จูบเลย เต็มปากอายะ เอาขึ้นก่อนนะครับก็ตัวแรก <laughs> คิดว่าไม่มีปลาน้ำมันใสครับผมก็ลองเลือกใช้เจ้ามันตับลองดูครับมันตับมินิครับผมซัดเข้าไปหนึ่งตะขอ ปลาแว้นๆเลยน้ำใสๆแบบเป็นอย่างเงี้ยครับ เป็นแบบว่าน้ำขึ้นมาแล้วมันท่วมพวกสาหร่ายนะครับเราก็ลองดูกันนะครับว่าแต่กัดอย่างนี้ไม่รอดครับมันกัดแบบพุ่งกัดปั๊บเลย ส่งหน่อยๆอร่อยแน่ <laughs> โอเคครับมันตับมินิครับผม สุดยอดมากครับ มีวางจำหน่ายแล้วนะครับผมลองซื้อมาใช้ดูครับผมคุ้มแน่นอนครับโอเคครับ สุดยอดครับมันตับมินิ ก็เพื่อมน้ำใส่ใกล้ๆ เก็บปลาช่อนปอกวันนี้ บอกแล้วกัดใกล้ๆ เห็นไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยตาย ปลาไม่ระแวงดิเว้ย <laughs> กัดปุ๊บก็ติดปั๊บครับผม กัดใกล้ๆไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับตามจุ๊บเลย หนึ่งตะขอ ตัวนี้ใส่เข้าไปครับผมโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นเสียวโอเคครับผมมันตับมินิครับผมสุดยอดมากครับ3 แต้มแล้ว <laughs> สุดยอดครับผม